สวัสดีค่ะผม ให้ดูสิเนี่ยใครคิดถึงกันบ้างไหมเนี่ย ไม่ได้ลงคลิปวิดีโอพี่ภาวินนานมากแล้วเนี่ย ดูนะคะ คนขี้แย่ง <laughs> อันนี้ที่นอนน้องไม่ใช่เหรอลูก อันนี้ที่นอนน้องไม่ใช่เหรอ ที่นอนรถเข็นของน้องไม่ใช่เหรอลูก พอมาวางไว้พี่วินก็ต้องรีบ รีบมาจองก่อนเลย ใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้ หนุ่มน้าฉอย
นอนต่อเลยเหรอ อ่ะนอนนอนที่พุงป๊าป๊า
พี่วินเนี่ยรีบจองเลยอ่ะอ้าวจองจองจองโอ้ยนอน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 ได้ปะเนี่ยนอนได้ปะเนี่ยฮะขาก็เลยไปนะอ้าวนอนได้ที่ไหน นอนได้ที่ไหนแล้วลูกขาไปถึงนู่นแล้วน่ะโอ้นอนอย่างนั้นเหรออ๋อนอนอย่างนั้นอ๋อเขานอนกันอย่างนั้นเหรอหัวเขาไปทางนู้นนู่น หัวเขาไปทางนู้นนู่นลูก
นู้น
เนอะหัวไปทางนู้นหัวไปทางนู้น จึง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  คิดถึงพี่วินกันบ้างไหม พี่วินช่วงนี้นะคะก็ ดื้อนิดนึงชอบกรี๊ด อะไรไม่ได้ดั่งใจก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดิ้นลงพื้นกินเกือกกิ้นลงพื้นไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไรมันเหมือนกันหมดทุกคนเลยเด็กพวกเนี้ยฮะ กรี๊ดทำไมก็ไม่รู้อะไรก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด ทีก็ร้องไห้แบบแห้งๆอ่ะ ร้องไห้แห้งๆอ่ะ <laughs> อะไรไม่รู้ร้องไว้ก่อนอะไรก็ไม่เอาไว้ก่อน ช่วงนี้ฟันก็ไม่ค่อยอยากจะแปรงไม่รู้เป็นอะไร
เดี๋ยว
ดูเบื้องหลังของพี่วินเขานะคะเละตุ้มเป๊ะหมดเลยค่ะดูค่ะ ฮะเบื้องหลัง
ป้า อะไร
พาวิน นอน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 โอ้ยง่วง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  วันนี้ก็กว่าจะได้นอนกลางวันโอ้ยบ่ายสองกว่านู่นน่ะมั้ง วันนี้เราออกไปซื้อกับข้าวกันมา พาน้องเอดาลินออกไปข้างนอกครั้งแรก ก็หลับซะส่วนใหญ่ก็โอเค แต่พอนานสักหน่อยหนึ่งก็จะเริ่มตื่นหิวนมก็จะหวีดไว้ก็จะ งงๆหน่อย ก็จะลำบากลำบากหน่อยลูกร้องแต่กินนมก็หาย กินนมไม่อิ่มน้องเอดาลินยังกินนมไม่อิ่มน้องเอด้ายังกินนมไม่อิ่มน้องเอด้าตื่นลูก พี่วินทำไงดีน้องตื่นทำไงน้องตื่นน้องตื่น น้องร้องเวลาน้องร้องภาวินบอกน้องร้องน้องร้อง ใช่ไหมน้องร้องไอตัวนี้ก็ดื้อเหมือนกันเนี่ยดื้อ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 กันคนละแบบ ไต่กันไต่ อิมเซบิมเซสปินเดน เกรเตอุปตรุ เนียฟาเดเรงเนตสปุลสปินเดนบอด Upp steg solen Så kommer det regn. Imse vimse spindel. Klättra upp igen. <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีนัด กับ เขาเรียก BBC ที่ เขาเรียกอะไรอะดูความเจริญเติบโตของน้องเอเดลิน
อะไร
พรุ่งนี้ไปชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงแล้วต้องเอาภาวินไปด้วยเพราะภาวินก็ต้องไปชั่งเหมือนกันไปวัดส่วนสูงเหมือนกัน เพราะว่าครั้งที่แล้วอะภาวินเขา เหมือนน้ำหนักเขาจะน้อยไปหน่อยแต่ตอนนี้รู้สึกไม่น้อยแล้วตอนนี้รู้สึก อิ่มมากอวบมากช่วงนี้ไม่ค่อยเป็นไข้ไง ช่วงก่อนหน้านั้นเป็นไข้อะไรผ่ายผอม เป็นไข้อาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยช่วงที่มาม่ากลับไปทำงานอะ ช่วงตอนที่ภาวินขวบครึ่งอะ จิ้งนิ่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 งอันนิ่ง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 อันนิ่งขาเกาคางไหนได้ปะไหนขอเกาคางหน่อยค่ะ ขอเกาคางขอเกาคางทำไงขอเกาคาง อ่ะภาวินเฮโดก่อนเฮโดก่อนมาม่าจะ bye bye วิดีโอละ
เฮีย
เฮโด เฮโดทางนี้สิครับพุพุสหน่อยพุพุสหน่อยพุพุสหน่อยเฮโดทางนี้พุพุส หนุ่มหน้าใส หัวใจตาติ้งหน่อง bye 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 เลย bye bye หิวยังไปกิน banan ไหมเอา banan ไหม
บายบาย
กิน banan ไหมกิน banan ไหม
บายบาย
กิน banan ป่ะกิน banan ป่ะกิน banan ป่ะ bye bye อ่ะ bye bye อ่ะไปดีกว่าไปดีกว่า bye bye สวัสดีครับผม